ตรุษจีนเขาห้ามทำความสะอาดบ้านหรอคะแล้วแต่มึงเลย มึงจะเชื่ออะไรเชื่อไปเถอะ มึงไม่อยากทำความสะอาดมึงก็ไม่ทำความสะอาดถ้ามึงเชื่อว่าการทำความสะอาดบ้านแล้วทำให้ชีวิตมึงล่มจม มึงก็ปล่อยให้บ้านมึงสกปรกโสโครกไปตามสันดานมึงอะนะ ง่ายๆ ถ้าการไม่ทำความสะอาดบ้านวันเดียวแล้วทำให้ชีวิตมึงเจริญรุ่งเรืองได้ป่านนี้มันรวยกันทั้งประเทศแล้วกูจะบอกให้ กูเห็นยังนั่งจนแบมือขอเงิน10,000อยู่เลยเนี่ย ยังนั่งเป็นหนี้เป็นสินคุณอยู่กูเห็นมึงไม่ทำความสะอาดกันปีละครั้งมานานไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้วกูเห็นสันดานพวกมึงก็ยังเหมือนเดิม การใช้ชีวิตพวกมึงก็ยังเหมือนเดิมความลำบากลำบนในชีวิตมึงก็ยังเหมือนเดิมกูไม่เห็นมีหาอะไรเปลี่ยน มานั่งเชื่อไอ้เรื่องเพ้อเจ้อไป เนี่ยแล้วก็หาว่ากูเนี่ยทำลายประเพณีแบบนี้เนี่ยนะ มึงจะให้รักษาเนี่ยนะ กูถามจริง ประเพณีการไม่ทำความสะอาดบ้านเนี่ยนะมึงเรียกว่าประเพณีเนี่ยนะ ประเพณีไม่กวาดบ้าน วันเทศกาลไม่ทำความสะอาดวันเทศกาลไม่ทำงานวันเทศกาลเนี่ยนะประเพณีดีๆของพวกมึง เอาเถอะแล้วแต่มึงอยากจะทำทำไปอยากจะรักษารักษาไปแต่กูจะทำ ใครอยากจะทำความสะอาดอยากจะกวาดบ้านมึงกวาดไปเลยมึงไม่ต้องไปเชื่อใคร กวาดบ้านแล้วจนกวาดบ้านแล้วล่มจมกวาดบ้านแล้วกวาดทรัพย์สินเงินทองออกไปกูว่าไม่ได้กวาดทรัพย์สินแล้วกูว่ากวาดสมอง สมองหนึ่งมันออกไปแล้ว ถ้าใครเชื่อนะ สมองมึงน่ะไปตามไม่กวาดเรียบร้อยแล้วไม่กวาดมึงลากสมองมึงไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้กวาดเงินกวาดทองนะกวาดสมองไปเรียบร้อยถ้ามึงเชื่อเรื่องนี้นะ เนี่ยประเพณีมึงดีเหรอ ที่มึงเชื่อตามกันมาเนี่ยนะดีเนี่ยนะแบบนี้เนี่ยนะว่าดี กูเห็นห้างสรรพสินค้าวันไหนมันก็ทำความสะอาดมึงจะปล่อยให้มันสกปรกเหรอ และอีบ้านที่อยู่ฝุ่นติดถนนอย่างเงี้ยฝุ่นเข้าบ้านทุกวันมึงก็ห้ามมันกวาดบ้านอย่างนั้นเลย ใครอยากจะเชื่อก็เชื่อไปเถอะเรื่องไร้สาระเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนแบบนี้นะกูไม่เชื่อด้วยคนนะ อ๋อลืมไปเขารักษาประเพณี เอาเลยจ้าเอาที่มึงสบายใจ วันนี้ตื่นมารีบกวาดบ้านถูบ้านปัดฝุ่นก่อนเลยค่ะ กูกวาดหมดอะเมื่อเช้ากูกวาดพรุ่งนี้กูกวาดกูจะกวาดทุกวันเนี่ยนะ กวาดแล้วมันสะอาดมึงจะไปกลัวอะไรการกวาดบ้านมึงไม่ต้องไปเชื่ออะไรทั้งนั้นห้ามใส่สีขาวห้ามกวาดบ้าน ห้ามทำความสะอาด ห้ามพูดคำหยาบห้ามพูดคำหยาบเนี่ยกูเห็นด้วยแต่ช่วยกรุณาอย่ามาห้ามวันเดียวเลยช่วยกรุณาห้ามทุกวันนิดนึงไอ้คำหยาบเนี่ยสมควรแก่การห้ามทุกวันไม่ใช่มาห้ามมาเฉพาะวันนี้ ไอสิ่งที่ควรรักษานะไม่รักษาอะไรอย่าห้ามพูดโกหกพูดเพ้อเจ้อส่อเสียดยุยงชาวบ้านแตกกันเนี่ยอันเนี้ยมึงควรห้ามกันทุกวันไม่ใช่มาห้ามวันเดียว อีสิ่งที่ควรห้ามเนี่ยไม่ห้ามอีสิ่งที่ควรทำน่ะไม่ทำ อีของที่ควรทำทุกวัน ไม่ทำให้หยุดทำกูก็แปลกใจเหมือนกันประเพณีมึงเป็นประเพณีแบบนี้เหรอ กูกวาดหมดอ่ะ ควรกวาดมึงนะออกไปมึงนะขยะ อีคนที่มีความเชื่อแบบนี้ควรกวาดตัวเองออกจากบ้านไปซะจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน อีลูกอีหลานอยากจะกวาดบ้านอีผู้ใหญ่รีบมาห้ามอย่ามากวาดนะวันนี้เป็นวันมงคลไม่ดีอย่ากวาดเงินเดี๋ยวกวาดเงินกวาดทองออกจากบ้านกวาดมึงเนี่ยออกคนแรกกูจะบอกให้เพราะมึงเนี่ยสร้างความลำบากให้กับคนในบ้าน อีความเชื่อเพ้อเจ้อแบบเนี้ยควรกวาดมึงออกคนแรกอีคนที่มีความเชื่อแบบเนี้ยมึงควรเอาไม้กวาดน่ะลากมันออกจากบ้านไปซะ อีคนที่มีความเชื่อปัญญาอ่อนแบบเนี้ยเพ้อเจ้อแบบเนี้ยทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมดในบ้านน่ะกูจะกวาดกูกวาดไม่ได้มึงห้ามกูกวาด กวาดมึงออกก่อนจ้าอันดับแรก เพราะมึงน่ะเป็นตัวปัญหาเชื่อทุกอย่างยกเว้นเชื่อความจริง รักษาทุกอย่างยกเว้นรักษาศีลพวกมึงกันน่ะ รักษาประเพณีรักษาวัฒนธรรมรักษาขนบธรรมเนียม รักษาเก่งรักษาฉ่ำอย่างเดียวที่ไม่รักษาคือศีลห้าไม่คิดจะรักษาอะไรเลย แต่ทุกอย่างรักษาหมดการไหว้เจ้าการทำนู่นทำนี่บูชานั่นบูชานี่รักษาทุกอย่างยกเว้นศีล ไม่รักษา กูงงสุดๆ วันที่สองรอเจออาจารย์พิษณุโลกรอเจอได้เลยพิษณุโลก วันที่สอง ไม่ไหว้พระภูมิไม่ไหว้ผีไม่ไหว้เจ้าอยากกวาดตอนไหนก็กวาดมีชีวิตสุขสบายจริง มึงยิ่งไหว้พวกนี้มากมึงยิ่งเชื่อเรื่องพวกนี้มากชีวิตมึงยิ่งลำบากมาก จะทำอะไรก็ระมัดระวังไปหมดนั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีห้ามทำอันนั้นห้ามลงอันนี้ห้ามทำสิ่งนั้นห้ามใส่สิ่งนี้ วุ่นวายไปหมดมึงไม่รู้สึกลำบากต่อการใช้ชีวิตบ้างเลยเหรอ สิ่งที่มึงควรระวังไม่ใช่ระวังว่ามึงจะทำอะไรผิดอะไรพลาดตามประเพณีทำตามกันมาหรือเขาห้ามมึงทำสิ่งใดสิ่งที่มึงควรระวังคือควรระวังต่อกิเลสตัณหา ควรระวังต่ออกุศล ควรระวังต่อความชั่วในใจควรระวังต่อการทำผิดทำพลาดต่อคุณธรรมจริยธรรม ควรระวังต่อการทำชั่วทำเลวควรระวังต่อความละอายชั่วกลัวบาปควรระวังต่อการเบียดเบียนเดือดร้อนต่อคนอื่นควรระวังต่อการเบียดเบียนเดือดร้อนตนเอง นี่ต่างหากควรแก่การระวัง ไม่ใช่ระวังว่าไหว้ผิดไหมตั้งโต๊ะผิดหรือเปล่าดอกไม้วางผิดจุดไหมตำแหน่งผิดที่หรือเปล่าในการไหว้ไหว้อย่างนี้ถูกไหมไหว้อย่างนี้ผิดหรือเปล่าไหว้แบบนี้จะเฮงไหมไหว้แบบนี้จะจนหรือเปล่าตั้งผิดไม่ได้ชีวิตเปลี่ยนบูชาผิดไม่ได้ชีวิตล่มจม วุ่นวายจะตายห่าไปนั่งเชื่อกันอยู่ได้ สิ่งที่มึงควรระวังกันสิ่งที่มึงควรรอบรู้กันไม่ทำไปรอบรู้ไประวังในสิ่งที่ไม่ควรจะรอบรู้ไม่ควรจะระวัง อกุศลที่ควรระวังไม่ระวังสิ่งที่ควรทำไม่ทำคือการเจริญกุศล สาธุอนุโมทนา ฉี่ใส่ศาล ไม่ไหว้เป็นอะไรไหมครับแล้วมึงไปฉี่ใส่ศาลถ้ามึงเป็นหมาเหรอ มึงเป็นคนมึงเลือกที่ฉี่ได้ทำไมต้องฉี่ใส่ศาล ถ้ามึงเป็นหมาหมามันจะไม่เลือกที่ฉี่ตรงไหนมันยกขาได้มันยกเลยสรุปมึงเป็นหมาหรือมึงเป็นคน มึงไปฉี่ทำไมใส่ศาลกูไม่เข้าใจ คนเมาไงอาจารย์ก็เมาเหมือนหมาไง ก็กูถึงได้บอกไงว่ามึงเป็นหมาหรือมึงเป็นคน หนูทำบุญวัดหนึ่งมาพระเขาบอกว่าทำบุญเยอะได้บุญเยอะทำบุญน้อยจะได้น้อยจริงไหมครับไม่จริงจ้าเนี่ยพระสอนมั่ว ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยเนี่ยทำตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนไม่ใช่ทำตามเงินตามศรัทธาไม่ใช่ ไม่เกี่ยวเลย หนูอยากได้แฟนหล่อรวยต้องทำยังไงคะทำหน้าจ้า ทำหน้าอย่างเดียวเท่านั้นจ้าทำอย่างอื่นไม่ได้จ้าถ้าหน้ามึงดีมึงจะได้ผัวหล่อผัวรวย ถ้าหน้ามึงไม่ดีมึงไม่มีทางได้พอผัวหล่อผัวรวย ถ้ามึงรวยมึงจะได้แต่ผัวหล่อแต่จะไม่ได้ผัวรวยมึงจะได้ผัวจน แต่ถ้ามึงไม่สวยถ้ามึงสวยมึงเลือกได้เลยจะเอาหล่อด้วยรวยด้วยก็ทำได้ดังนั้นแนะนำทำหน้า น้ำพริกยังไม่มีขายจ้ารอก่อนน้ำพริกหมดจ้า รออย. เคยไหว้ตรุษจีนมาทุกปีปีนี้ไม่ไหว้เป็นอะไรไหมคะเป็นสิประหยัดตังไง เป็นเลยประหยัดตังทันทีเหลือเงินทันทีเก็บเงินได้ทันที จะไม่เป็นอะไรได้ยังไงอ่ะเป็นสิเหลือเงินเก็บเลยล่ะทีนี้ เอาเงินไปทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะตั้งแยะ มีแต่คนบอกว่าอาจารย์เบียร์ทำลายความเชื่อกูไม่ได้ทำลายความเชื่อกูทำลายความโง่ อย่ามาพูดว่ากูทำลายความเชื่อ กูไม่เคยไปทำลายความเชื่อใครและกูทำลายความเชื่อใครไม่ได้ด้วยถ้ามึงจะเชื่อกูจะทำลายความเชื่อที่มึงเชื่อได้ยังไงก็ในเมื่อมึงเชื่อกูเปลี่ยนความเชื่อความเห็นมึงไม่ได้แต่ที่กูทำลายคือทำลายความโง่ทำลายอวิชชาทำลายความเห็นผิดไม่ใช่ทำลายความเชื่อ เข้าใจใหม่นะพระพุทธเจ้าเกิดมานี้ไม่ใช่เพื่อการล้มล้างความเชื่อ ไม่ใช่ล้มล้างความเชื่อในศาสนาใด แต่พระองค์ทรงประกาศต่อความจริงทำลายต่อความเห็นผิด นี่ต่างหากคือสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นกูไม่สามารถไปทำลายความเชื่อของศาสนาใดได้ แต่กูสามารถทำลายความเห็นผิดได้ด้วยการเอาความจริงเข้าสู้ด้วยการพูดตามหลักสัจจะความจริงอันเนี้ยกูทำได้ ดังนั้นกูไม่สามารถไปล้มล้างลัทธิใดกูไม่สามารถไปล้มล้างศาสนาใดกูไม่สามารถไปล้มล้างความเชื่อความเห็นของใครได้แต่กูสามารถทำลายต่อความเห็นผิดได้ด้วยการพูดความจริง อยากให้อาจารย์เข้าไปดูช่อง3โหนกระแสเขาเอ่ยชื่ออาจารย์ด้วยงูบ่วงบาทเอ่ยชื่อกูเรื่องอะไรอีกอะเอ่ยว่าอะไร เขาพูดถึงกูว่าอะไร1 ทุ่มมีนัดดู ช่องพี่หมีใน TikTok นะ อาจารย์ว่าเปลี่ยนเป็นช่องอาจารย์ดีกว่าไหมคนมันจะเข้ามาดูเยอะกว่าหรือเปล่า อ้าว โทรมา2 สายแล้วมีอะไรอ่ะ โทรกลับหน่อย อ้าวตัดสายกูทิ้งซะด้วยนะ โทรมาหากูแต่กูโทรกลับตัดสายทิ้ง งูกินหางไงอาจารย์กูรู้แล้วว่างูกินหางแล้วประเด็นคือเขาเอ่ยชื่อกูเขาพูดถึงกูว่าอะไรล่ะกูถามเรื่องนี้กูไม่ได้ถามเรื่องงูกินหาง อาจารย์พูดไม่เพราะเลยแล้วทำไมกูต้องพูดเพราะด้วยอ่ะกูอยากพูดกูก็พูดกูไม่อยากพูดกูก็ไม่พูด